ขอเจริญพรท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับธรรมที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ใต้ต้นโพธิ์และนำมาเทศนาเป็นครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า สิ่งนั้นคืออริยสัจสี่ ประกอบด้วย หนึ่ง ทุกข์ ทุกขสัจ สอง สมุทัย สมุทัยสัจ สาม นิโรธ นิโรธสัจ สี่ มรรค มรรคสัจ คำว่าอริยสัจหมายถึงความจริงอันประเสริฐที่ผู้รู้ทั้งหลายพึงเข้าใจและเข้าถึง ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ และนำมาแสดงแก่ชาวโลก หนึ่ง ทุกความจริงเรื่องความทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ชาติ ทุกขา ชราปิ ทุกขา มรณัมปิ ทุกขัง แปลว่า การเกิดก็ทุกข์ แก่ก็ทุกข์ ตายก็ทุกข์ ความทุกข์ที่พระพุทธองค์ตรัสนั้น ไม่ใช่เพียงความเจ็บปวดทางกาย แต่ยังรวมถึงความรู้สึกทางใจ เช่น พรากจากสิ่งที่รัก ประสบกับสิ่งที่ไม่ชอบ ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้น ทุกสิ่งที่เปลี่ยนแปลง เสื่อมสลาย ล้วนเป็นทุกข์ ไม่ใช่เพราะชีวิตไม่ดี แต่เพราะเรายึดมั่นว่าทุกสิ่งต้องเป็นไปตามใจเรา สอง สมุทัยเหตุแห่งทุกข์ เมื่อเรารู้ว่าทุกข์มีอยู่ คำถามต่อมาคือ ทุกข์เกิดจากอะไร คำตอบคือ ตัณหาความอยาก ความปรารถนาไม่สิ้นสุด อยากได้ อยากเป็น อยากมี อยากไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย พระพุทธองค์ตรัสว่า ตัณหาเป็นรากเหง้าของทุกข์ เช่น เราอยากได้มือถือใหม่ ได้แล้วก็อยากได้รุ่นใหม่อีก อยากให้คนรักเรา รักแล้วก็อยากให้เขาไม่เปลี่ยน แต่โลกไม่เคยหยุดเปลี่ยนเราจึงทุกข์ สาม นิโรธความดับทุกข์ ข่าวดีคือ พระพุทธเจ้าไม่ได้มาสอนให้เรารู้จักทุกข์แล้วจมอยู่กับมัน แต่พระองค์สอนว่าทุกข์นั้นมีทางดับ นิโรธ คือ ความดับแห่งตัณหา ความสิ้นไปของความอยาก เมื่อความอยากหมด ความยึดถือหมด ความทุกข์ก็หมดไปโดยปริยาย ไม่ใช่ว่าเราต้องหนีโลก หรือละทิ้งทุกอย่าง แต่คือการมีชีวิตอยู่ด้วยความเข้าใจว่า สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เมื่อรู้ความจริง เราจะไม่ทุกข์เพราะมัน สี่ มรรคหนทางสู่ความดับทุกข์ การจะดับทุกข์ได้ ต้องอาศัยหนทาง ซึ่งพระพุทธองค์เรียกว่า อริยมรรคมีองค์แปด คือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สอง สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สาม สัมมาวาจาการพูดชอบ สี่ สัมมากัมมันตการกระทำชอบ ห้า สัมมาอาชีวการเลี้ยงชีพชอบ หก สัมมาวายามะความเพียรชอบ เจ็ด สัมมาสติการระลึกชอบ แปด สัมมาสมาธิการตั้งจิตมั่นชอบ หนทางนี้ไม่ใช่ของคนวิเศษ แต่คือแนวทางที่ทุกคนเดินได้ เริ่มจากการเห็นความจริง แล้วนำความรู้นั้นมาใช้กับชีวิตประจำวัน อริยสัจในชีวิตประจำวัน ลองดูชีวิตเราวันนี้ เราทุกข์ไหม ทุกข์เรื่องอะไร ทุกข์เพราะอะไรไม่ได้ดั่งใจ เพราะอยากให้เขาเป็นแบบนั้น แบบนี้ เมื่อไหร่ที่เรารู้ว่า นี่คือความทุกข์ เพราะเราอยาก และเราไม่ยึดถือมันแล้ว เมื่อนั้นเราเริ่มเข้าถึงอริยสัจ เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าที่ทรงเห็นทุกข์ รู้เหตุ ดับเหตุ และเดินมรรค การปฏิบัติเพื่อเข้าถึงอริยสัจไม่ใช่แค่การฟัง การท่อง แต่คือการฝึกสติ ฝึกปัญญา รู้ทันความคิดของตนเองในแต่ละขณะ ยามโกรธ รู้ว่านี่คือทุกข์ ยามโลภ รู้ว่านี่คือตัณหา ยามสงบ รู้ว่านี่คือนิโรธ และเมื่อเราไม่เผลอไปตามอารมณ์ นั่นคือเดินมรรค บทสรุปธรรมเรื่องอริยสัจสี่ พระพุทธองค์ไม่ได้มาบอกว่า ชีวิตนี้มีแต่ทุกข์ แต่พระองค์มาสอนให้เราเข้าใจทุกข์ รู้จักเหตุแห่งทุกข์ เรียนรู้วิธีดับทุกข์ และเดินบนเส้นทางนั้น ดังนั้น หากเรารู้จักอริยสัจทั้งสี่และนำมาใช้ ชีวิตเราจะเบาขึ้น ใจเราจะโปร่งขึ้น และเราจะเริ่มมองโลกนี้ด้วยสายตาใหม่ ยะถา หอเว ปริปโส วิชานาติ อริยสัจจานิ สุนาติตโต ปหาย ทุตโย โสโหติ แต่ว่า เมื่อใดบุคคลรู้แจ้งอริยสัจ ฟังธรรมและละตัณหาได้ เมื่อนั้นผู้นั้นย่อมบรรลุพระอรหัตผลด้วยปัญญาอันชอบ